เปิดโพย สาม หุ้นเด่นครับ บริษัทหลักทรัพย์ เคจีไอ ชี้เป้า สาม หุ้นทำกำไร จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ท่ามกลางความผันผวนของตลาดหุ้นในปัจจุบัน การมองหาหุ้นที่ดีมีศักยภาพในการเติบโตถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ล่าสุดครับ บริษัทหลักทรัพย์ เคจีไอ นะครับ ได้คัดสรร สาม หุ้นเด่นที่มีคุณภาพและไม่ควรพลาด ซึ่งแต่ละตัวมีจุดเด่นและปัจจัยที่น่าสนใจครับเริ่มที่หุ้นค้าปลีกยักษ์ใหญ่อย่าง CPALL ครับ กำลังมีสัญญาณการฟื้นตัวที่น่าจับตามอง โดยรูปแบบแสดงให้เห็นถึงโอกาสในการปรับตัวขึ้นจากแนวรับที่ ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ โดยหากว่าสามารถทะลุแนวต้านที่ ห้าสิบสอง บาท ถึง ห้าสิบสี่ บาทได้แล้ว ก็มีโอกาสที่จะพุ่งไปถึง ห้าสิบเจ็ด บาทครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นักลงทุนควรตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เพื่อป้องกันความเสี่ยงไว้นั่นเองครับ ปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญก็คือการคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน ทำให้ตลาดกลับมาโฟกัสที่ธุรกิจค้าปลีกหลักในประเทศ ซึ่งคาดว่าจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวและการบริโภคครับ นอกจากนี้ต้นทุนก็ยังลดลง เป็นอีกปัจจัยที่พบว่าช่วยหนุนให้กำไรของบริษัทมีขึ้นครับ ในด้านมูลค่าหุ้นของ CPALL นะครับ มี forward พี อี ที่ สิบเจ็ดจุดสาม เท่า ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต นอกจากนี้ยังเป็นหุ้นที่ defensive play นะครับ ที่เหมาะสำหรับการลงทุนในช่วงที่เศรษฐกิจมีการชะลอตัวสำหรับหุ้นนิคมอุตสาหกรรมอย่าง WHA ก็มีแนวโน้มเหมือนกันครับ ที่จะเติบโตสดใส โดยในรูปแบบราคาแสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวหลังจากการสร้างฐานที่มั่นคง หากสามารถทะลุแนวต้านที่ สี่ บาทถึง สี่ บาท สิบ สตางค์ได้แล้ว ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปถึง สี่ บาท ยี่สิบ สตางค์ นักลงทุนควรตั้ง Trailing Stop ไว้ที่ สาม บาท หกสิบ สตางค์ครับ เพื่อล็อกกำไร ปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญคือการเลื่อนแผน ไอ พี โอ ของบริษัทลูกครับ ซึ่งช่วยให้ valuation ของ WHA ดีขึ้น เนื่องจากไม่ต้องถูกส่วนลดจากการเป็น Holding Company และยังได้รับกำไรเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมด้วย ในด้านมูลค่าหุ้นของ WHA Forward พี อี ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เท่าครับ และมี พี บี วี ที่ หนึ่งจุดหกสอง เท่า ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่แพงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต นอกจากนี้ยังมีหุ้นเทคโนโลยีชีวภาพอย่าง MEDEZE ครับ กำลังอยู่ในช่วงของการ break and sideway โดยมีแนวรับที่ แปดบาท สี่สิบ สตางค์ และมีแนวต้านที่ แปดบาท หกสิบห้า สตางค์ ถึง แปดบาท เก้าสิบ สตางค์ครับ หากสามารถทะลุแนวต้านได้ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะปรับตัวขึ้นไปถึง เก้าบาท สามสิบ สตางค์ นักลงทุนควรตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ แปดบาท สิบ สตางค์ครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยง ปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญนะครับ คือผลการศึกษาวิจัยการใช้สเต็มเซลล์ในพื้นที่ sandbox ที่จะช่วยเพิ่มความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ชั้นสูง และหนุนการเติบโตของกำไรครับ ในด้านมูลค่าหุ้นของ MEDEZE ครับ มี Upside Forward พี อี ประมาณ ยี่สิบ เท่า และมี consensus คาดว่ากำไรจะเติบโตที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อปีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเอง ทั้ง สาม หุ้นที่กล่าวมานี้ครับ มีศักยภาพในการเติบโตที่น่าสนใจ และมีปัจจัยสนับสนุนที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามครับ การลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงครับ นักลงทุนควรศึกษาข้อมูล และวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจในการลงทุนครับ